สวัสดีครับ ผมกัน gunnie Mysatic นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาบอกถึงความรู้สึกที่เกมรักและเกมที่ผมชอบที่สุดอย่างเกม Angry Birds นะครับ <coughs> เกม Angry Birds Stella First Episode นะครับ หรือ Angry Birds Stella EP ที่ 1 นะครับ EP แรกเนาะ ได้ยอดวิวได้พุ่งทะยานเข้าสู่ 1,000 วิวครั้งแรกนะครับ ความรู้สึกของผมในตอนเห็นว่า Angry Birds Stella เป็นเกมโปรดของผมเลยนะครับ มียอดวิวทะยานพุ่งสูงถึง 1,000 วิวครั้งแรกนะครับ ผมรู้สึก ฮะ เราทำได้ไงอะ อะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> เราทำได้เลยเหรอ ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกเราคิดว่าเราอาจจะลองนี้ดูอะไรอย่างเงี้ยครับ ลองเทสกับเกมที่คนไทยไม่ค่อยเล่นกันหน่อย ถ้าแบบเอาเกม Angry Birds มาทำใน แล้วก็มาทำพากย์เสียงในฉบับของผมเองเนี่ย แล้วก็เอามาให้เพื่อนๆชมเนี่ย มันจะแบบ เพื่อนๆจะให้การตอบรับดีหรือเปล่า อะไรอย่างงี้เนาะ ตอนนั้นนะผมไม่ได้คิดอะไรเลย คือผมคิดอยู่แค่นั้นเลย อะไรเงี้ย ถ้ามัน work ไหม อะไรอย่างงี้เนาะ ไปไปมาๆนานๆแบบหลายเดือนเข้าอะไรเงี้ย ยอดวิวมันก็พุ่งมากขึ้นเรื่อยๆ อะไรเงี้ยครับ ขึ้นทีละ100 200 300 ทีละ50วิว อะไรอย่างเงี้ยครับ พุ่งเรื่อยๆ จนมันยันแบบยอดวิวสูงเป็นอันดับ 3 ของ Channel gunnie Mysatic นะครับ รองจากเกม Plants vs Zombies ภาค 2 และ Talking Tom Candy Run นะครับ ผมก็ <laughs> ดีใจนะครับที่เพื่อนๆนะครับ เข้าใจเพื่อนๆที่เพื่อนๆหรือ Fantasy of Dreams ทุกคนให้การสนับสนุนเกม Angry Birds Stella อย่างดีนะครับ และเกมอื่นๆที่เพื่อนๆอาจจะไม่ได้เห็นไม่ได้สังเกตดู playlist ผมนะครับ ว่าเกมผมมันมีเยอะกว่านี้อีก ก็อยากจะทำคลิปเป็นบันทึกความรู้สึกของตัวเองไว้นะครับ บันทึกความรู้สึกเอาไว้นะครับ เป็น เฮ้ย อย่างน้อยอ่ะ เราก็ได้ เรา ถ้าไม่ได้ถึง 10,000 อะไรเงี้ย อย่างน้อยเราก็ทำได้ 1,000 วิว อะไรอย่างงี้ ถือว่าผมประสบความสำเร็จมา ก้าวนิดๆ ก้าวแรกๆ มาได้ก้าวแรกๆแล้วครับ ตอนนี้ก็คือ ผมตอนนี้คือผมก็หวังว่า เกมต่อต่อไปหรือเกมที่มีอยู่ใน Channel อยู่แล้วทั้งหมด 9 เกือบ 9 ถึงเกือบ 11 เกมนะครับ 9 ถึงเกือบ 11 เกม ไม่ว่าจะเป็นเกมที่ผม cast เอาไว้ cast ทิ้งไว้นานแล้ว หรือเพิ่ง cast ไป หรือ เขาเรียกว่าไงอ่ะ <laughs> กำลังจะ cast หรือ เกมใหม่ๆ coming soon ที่ผมจะ นำมานำเสนอให้เพื่อนๆ หรือ Fantasy of Dreams ได้รับชมกันนะครับ ผมก็หวังว่า Fantasy of Dreams ทุกๆคน จะให้การสนับสนุนเกมของผม เวลา จะให้การสนับสนุน เกมที่ผม present ออกมาในฉบับของผมเองได้อย่างดีนะครับ ผมก็ขอ ขอบพระคุณ Fantasy of Dreams ทุกๆคนเลยนะครับ ที่ให้การสนับสนุนเกมที่คนไทยไม่ค่อยเล่นกันนะครับ แล้วก็ ขอให้กำลังคอยกดไลค์คอยกดแชร์ คอยให้กำลังใจผมมาโดยเสมอมานะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมกัน gunnie Mysatic ไว้เตรียมตัวเลยนะครับ เพราะคลิปหน้าผมจะทำการ cast เกม Xiforce Hero ภาคที่ 2 First Episode นะครับ รอติดตามชมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย